สวัสดีค่ะ CHAMAI Channel นะคะ
You've been sending flowers, flowers to me, flowers today.
วันนี้ก็จะมารีวิวนะคะ การใช้สิทธิ์นะคะ โครงการคนละครึ่งกันแบบเต็มรูปแบบนะคะ รีวิวจากการใช้จริงนะคะ ทั้งวิธีการเติมเงินใน Wallet นะคะ วิธีการค้นหาร้านค้าที่ร่วมรายการ และวิธีการใช้นะคะว่าเราต้องทำอย่างไรบ้าง ถ้าใครดูคลิปนี้นะคะ ก็จะสามารถใช้สิทธิ์นะคะ คนละครึ่งได้แบบถูกต้องนะคะ แล้วก็ถ้าคนไหนงงนะคะ ก็สอบถามมาในเมนต์ได้นะคะ ก็ยินดีตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ถ้าเราหาคำตอบมาบอกคุณได้ค่ะสำหรับโครงการคนละครึ่งนะคะ ก็เป็นโครงการที่ลดค่าใช้จ่ายของเราในแต่ละวันได้ถึงวันละ 150 แต่ปัญหาก็คือในเรื่องของการเติมเงินและการค้นหาร้านค้าร่วมที่บางทีเราอาจจะไม่รู้นะว่าเขาอะอยู่ที่ไหนอะไรยังไงแล้วต้องเติมเงินยังไงแล้วต้องใช้สิทธิ์ยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะรีวิวจากการใช้จริงมาให้ทุกๆคนดูกันเลยนะคะว่ามันต้องทำยังไงบ้าง อันดับแรกเราเข้าไปที่แอปเป๋าตังก่อนนะคะ เลือกไปที่ Gwallet นะคะนี่เห็นไหม มันจะขึ้นมาทั้งหมด 2 โครงการนะคะ ในหน้า Gwallet ก็คือเราเที่ยวด้วยกันกับคนละครึ่งนะคะ เราจะใช้สิทธิ์ตรงไหนเราก็คลิกเข้าไปนะคะ ส่วนตัวนี้เราจะยังไม่เข้าไปเนาะ เพราะว่าเราจะยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ แต่ก่อนที่เราจะใช้สิทธิ์ เราจะต้องไปเติมเงินใน Wallet กันก่อนนะคะ เห็นด้านบนที่เป็นสีเขียวๆไหมคะ ตัวนี้นะคะจะมีเขียนชื่อเราอยู่นะคะ แล้วก็จะมี ID ของเรา แล้วก็จะมีเงินใน Wallet ของเรา ซึ่งตรงนี้นะคะ ตอนนี้ฉมัยมีอยู่ 1 บาท ที่ฉมัยมี 1 บาท เพราะว่าฉมัยเคยเติมมาแล้ว วิธีดูเงินใน Wallet นะคะ ให้เราดูตรงด้านบนนะ ถ้าสมมติเราเติมเงินแล้วเงินก็จะขึ้นมาตรงด้านบนตรงนี้นะคะเราไปที่เติมเงินใน Gwallet กันก่อนนะคะ วิธีเติมเงินใน Gwallet จะมีอยู่ 3 แบบนะคะ มันจะมีธนาคารร่วมอยู่ทั้งหมด 10 ธนาคารนี้นะคะ ก็ให้เราเลือกธนาคารที่เรามีบัญชีไปนะคะ อย่างฉมัยมีธนาคารไทยพาณิชย์ เห็นไหมคะ เขาก็จะให้เราเลือกช่องทางในการเติมเงินว่าเราจะทำเป็น ถ้าเราเลือกอันแรกนะคะ เขาก็จะเป็นให้เราไปที่คัดลอกนะคะ แล้วก็ไปที่แอปของเรา ตัวนี้มันจะเป็นไอเลข ID ของเราสำหรับเติมเงินนะคะใช้วิธีนี้เราก็ต้องไปที่ตัวคัดลอกนะคะ แล้วก็ไปเติมในแอปของเราได้นะคะ ส่วนวิธีที่ 2 ก็จะเป็น QR พร้อมเพย์ ตัวนี้นะคะมันจะเป็นตัวบันทึกพร้อมเพย์ของเรา ก็เป็น ID ของเรานะคะ แต่มันมาในรูปแบบของ QR code ให้เราคลิกไปที่บันทึกนะคะ รูปตัวนี้นะคะ แล้วก็ไปสแกนในแอปพลิเคชันของเราเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เป็นวิธีที่ 3 ก็คือ วิธีที่ไปที่ตู้ ATM เขาก็บอกว่าให้เราเอา ID ตัวนี้ ไป นะคะ โดยเลือก การเติมเงินนะคะ แล้วก็ใส่ รหัสตัวด้านบนตัวนี้ 15 หลักของเราไปนะคะ แล้วก็ ใส่ยอดเงินใส่ประเภทบัญชีนะคะ ก็จะคล้ายๆกับวิธีอันแรก แต่อันแรกเติมในแอป แล้วก็คัดลอกไป วิธีที่2เนี่ยจะเป็นการบันทึกภาพ วิธี3ก็คือไปที่ตู้ ATM สำหรับคนที่ไม่มีแอป แต่สำหรับ ฉมัยนะ ก็คือฉมัยถนัด อันที่2นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ต้องคัดลอกอะไรยุ่งยากแล้วมันไม่ต้องไปอะไรเยอะ ตัวแค่สแกนแล้วมันจะเข้าให้เราเลย แต่เดี๋ยวฉมัยขอเลือกวิธีที่2นะคะ ไปที่บันทึกนะคะ บันทึกเสร็จปุ๊บเราก็ปิดแอปนี้ไปก่อน แล้วเราก็ไปที่แอปธนาคารของเรานะคะ พอไปที่แอปธนาคารของเรานะคะ ถ้าเราเลือก QR code ที่เมื่อกี้นี้ ฉมัยจะมาที่สแกนจ่ายนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการสแกน QR code ของเรา มันก็จะทำการสแกนนะคะ ค่ะ มันก็จะทำการสแกนเห็นไหมคะ มันก็คือตัวเดียวกันนะคะ ก็เป็นที่ ID 15 หลักของเรานะ ถ้าสมมติเราเลือกวิธีแรกเราก็ต้องมาใส่ ID อยู่ดี มันไม่แตกต่างกันนะคะ มันแค่คัดลอกกลับมาในรูปแบบของ QR code แค่นั้นนะคะ แต่ว่า ถ้าสมมุติว่าเราเป็น ID คัดลอกมา เราจะต้องมาเลือกตรงข้างหน้า ซึ่งเป็นคำว่าเราต้องเลือกไปที่เติมเงิน อีกจะวุ่นวายกว่า แต่ถ้าวิธีนี้ก็คือเราไปที่สแกนเลย มันก็จะสะดวกกว่า วันนี้เดี๋ยวฉมัยจะเติมไป100เดียวก่อนนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็เราก็ตรวจสอบข้อมูลดูนะคะ มันก็จะเป็นขึ้นเป็นพร้อมเพย์เลขตัวนี้เป็นพร้อมเพย์ชื่อของเรานะคะ เสร็จปุ๊บเราก็ยืนยันค่ะ นี่นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อยืนยันเสร็จปุ๊บ ถ้าเราคิดว่ามันโอเคแน่นอน เราก็กลับไปที่แอปเป๋าตังก่อนนะ เอาแอปเป๋าตังต่อนะ แอปเป๋าตังนะคะ เห็นไหมคะ ยอดเงินตรงนี้ขึ้นมาแล้วเป็น101 บาท แสดงว่าเราเติมเงินสำเร็จ การเติมเงินมีแค่นี้เองนะคะ อยู่มันไม่ได้ยาก แต่ว่ามันอยู่ที่ ใครจะสะดวกแบบไหน ในลำดับต่อมานะคะ เราก็จะมาดูร้านอาหารนะคะ ถ้าสมมติว่าใครได้ร้านอาหารแล้วนะคะ ก็ไปที่ใช้สิทธิ์ได้เลยนะคะ ส่วนที่ใครยังไม่รู้นะ ก็มาดูด้านล่างตรงนี้ได้นะคะ เป็นการร้านค้านะคะ แล้วก็โรงแรม แต่มันจะมี2โครงการนะคะ ให้เราเลือกไปที่โครงการคนละครึ่ง แต่ถ้าใครอยากจะค้นหาโรงแรมอะไรด้วย เราจะใช้โครงการเราเที่ยวด้วยกันก็สามารถดูตรงนี้ได้ที่เดียวกันนะคะ ให้เราไปที่คนละครึ่งนะคะ เมื่อเข้ามามันจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นให้เราค้นหาร้านค้าร่วมโครงการนะคะ ก็เราสามารถจะเลือกเป็นร้านค้าพื้นที่ใกล้ชั้นหรือจะเป็นจังหวัดก็ได้นะคะ แล้วแต่เราสะดวกเลยนะคะ สมมติถ้าเป็นจังหวัดเนี่ย เราก็จะ เอาจังหวัดอะไรที่เราอาศัยอยู่ทั้งหมดเลยก็ได้ แล้วก็ดูคร่าวๆ สมมติถ้าเริ่มเป็นจังหวัดนะคะ เราสามารถที่จะค้นหาได้ทั้งหมด หรือจะค้นหาเป็นประเภท ของร้านค้าแต่ละประเภทก็ได้นะคะ มันจะมี4ประเภทคืออาหาร เครื่องดื่ม โอท็อป ธงฟ้า แล้วก็สินค้าทั่วไปนะคะ หรือถ้าใครจะเอาเป็นแบบพื้นที่อย่างเช่น ถ้าปทุมคุณจะเอาแค่คลองหลวงอย่างเดียวเงี้ยก็ได้นะคะ คุณก็จะรู้ว่าพื้นที่คลองหลวงเนี่ยมีร้านร่วมรายการเนี่ย มากน้อยเท่าไหร่นะคะ ก็กดไปที่ค้นหานะคะ อันนี้คือเป็นแบบที่1นะคะ เห็นไหมคะ ก็มีร้านค้าที่มีคำว่าคลองหลวงหรืออยู่ในพื้นที่คลองหลวงนะคะ ขึ้นมานะคะ ให้คุณไปดูว่าคุณสนใจอันไหน ในแบบที่2ก็คือการค้นหาร้านค้าที่อยู่ใกล้ๆกับคุณนะคะ ให้ไปพื้นที่ใกล้ชั้นนะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้สำหรับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะไปไม่รู้ร้านแล้วก็แอเรียแถวนั้นคือต้องการรู้ว่าร้านร่วมรายการที่ใกล้เราที่สุดน่ะอยู่ประมาณไหนนะคะ เราสามารถไปร้านไหนได้นะคะ ตัวนี้ก็ส่วนมากปิ๊กก็คิดว่าตัวนี้น่าจะเหมาะกับหลายๆคนมากกว่านะ เพราะว่ามันใกล้กับตรงที่เราอยู่ เราสามารถที่จะใช้สิทธิ์ได้สะดวกกว่านะคะสำหรับคนที่ไม่ได้หาข้อมูลไปก่อนนะ ที่จะไปร้านนั้น แต่ที่อยากจะไปร้านนั้นๆอยู่แล้ว ตั้งใจไปร้านนั้นๆอยู่แล้ว ที่จะไปใช้สิทธิ์ก็ใช้วิธีแรกก็ได้นะคะ เราก็ไปแค่ว่าพื้นที่ใกล้ฉันแล้วก็ค้นหาเลยค่ะ ร้านที่ขึ้นมาก็จะมีร้านนี้ ร้านที่ขึ้นมาก็จะเป็นร้านค้าที่ใกล้กับปิ๊กมากที่สุดนะคะ อันนี้ก็พอรู้จักร้านอยู่ว่าร้านอยู่แถวแถวไหนนะคะ แต่ถ้าร้านไหนที่เราไม่รู้นะคะ เราก็สามารถที่จะเข้าไปดูด้านในได้ นะคะ อย่างเช่น ร้านนี้ปิ๊กไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยแต่ปิ๊กก็สนใจร้านก๋วยเตี๋ยวทำร้านนี่แหละ ปิ๊กก็เข้าไปดูด้านในนะคะ โอเคค่ะเขาก็จะมีรูปนะคะ แล้วก็มีรายละเอียดนะคะ ซึ่งเงินอันนี้ส่วนนี้อาจจะเป็นที่ร้านค้าเขาลงไว้นะคะ เราก็ดูก่อนก็ได้นะคะ ว่าเราสนใจร้านนี้จริงหรือเปล่า แต่อันนี้นะคะ ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ราคา 15 บาทนะ ใส่ถุง 35-40 มีเบอร์โทรนะคะ แล้วก็ มีขนมถ้วยอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ โอเค ถ้าเราคิดว่าอยากไปกินร้านนี้แหละ มีแผนที่ให้เราอีกต่างหากนะคะ เราไปตาม search ไปตามแผนที่ได้นะคะ แล้วก็มีวันเวลาที่เขาเปิดนะคะ แล้วก็เบอร์โทรนะคะ เราสามารถโทรไปถามเขาได้ เราสามารถไปตามแผนที่ก็ไปที่ Google Map เลยก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ เมื่อเราได้ร้านค้าแล้วนะคะ เดี๋ยวปิ๊กจะมาอธิบายวิธีการใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะคะ เมื่อเราเติมเงิน เมื่อเราได้ร้านค้าแล้ว ต่อไปเราก็คลิกมาที่ตัวแถบข้อมูลนะคะ ที่เป็นสิทธิ์คนละครึ่งนะคะ คลิกไปที่ใช้สิทธิ์นะคะ มันจะขึ้นเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะอธิบายไปทีละส่วนนะคะ ส่วนด้านบนตัวนี้เขาก็จะเขียนว่าสิทธิ์รัฐช่วย 50% ไม่เกินมา150 บาท สูงสุดไม่เกิน 3,000 บาท ตลอดระยะเวลาโครงการ 3,000 บาทนะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็น 3,000 บาทที่รัฐแจกให้เรา ก็คือจะอยู่ในยอดด้านบนนะคะ ต่อมา จะเป็นสิทธิ์คนละครึ่งที่ใช้ได้วันนี้ จะขึ้นมาว่ามีมูลค่า 150 บาท ก็คือตัวนี้ก็จะเป็นต่อวัน วันละ 150 ถามว่าเราจะใช้ ไม่ถึงได้ไหม ตอบว่าได้นะคะ เราจะใช้เท่าไหร่ก็ได้นะคะ แค่ไม่เกิน 150 เราจะใช้ เกินได้ไหม ไม่ได้นะคะ ก็คือเขาแค่ 150 แต่เราจะซื้อของเกิน สมมุติว่าถ้าเราซื้อของ 500 บาท แล้วร้านนี้ ร่วมโครงการ เราก็ลดได้แค่ 150 บาทนะคะ ก็เราต้องจ่ายเพิ่มไป 350 บาทนะคะ ถูกไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราสามารถใช้ได้ แต่ถ้าสมมุติว่าเราจะไปลด 500 ลดจาก 500 ลด 50% เหลือ 250 แบบนี้เราใช้ไม่ได้นะคะ ก็คือเราได้ส่วนลดสูงสุดแค่ 150 บาทนะคะ และเราก็ใช้ร้านร่วมรายการระยะเวลา 6 โมงถึง 5 ทุ่มนะคะ ในแต่ละวันนะคะ เมื่อถึง 5 ทุ่มสิทธิ์ตัวนี้ก็จะถูกตัดไป หลายคนก็จะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วว่าถ้าวันนั้นเราไม่ได้ใช้จะเกิดอะไรขึ้น ไม่เกิดอะไรขึ้นนะคะ แค่ยอดสะสมด้านบนของเราที่ 3,000 มันก็จะไม่ถูกลดไป เพราะคุณคิดดูว่าถ้าคุณใช้วันละ100หรือวันละ150ทุกวัน เต็มที่นะคะ 1 เดือนคุณก็ใช้เต็มแล้ว 3,000 ถูกไหมคะ แต่ถ้าบางวันคุณไม่ได้ใช้ คุณไม่เจอร้านที่ใช้ คุณไม่มีเหตุที่จะต้องใช้ หรือคุณไม่ สะดวกใช้ สิทธิ์ของคุณมันก็ยังอยู่ที่ อยู่ที่ยอดเท่าเดิมที่คุณเคยเหลือนะคะ ยอดสะสมข้างบนมันจะเป็นยอดสะสมของเรานะ ดังนั้นคำตอบที่ว่าวันไหนใช้วันไหนไม่ใช้ มันไม่มีผลนะคะ แค่คุณใช้ครั้งแรกนะคะ ภายใน 14 วันคุณก็จะมีสิทธิ์ได้ 3,000 นะคะ แต่คุณจะใช้ 3,000 เนี้ยได้เต็มวงเงินหรือเปล่า อันนี้มันอยู่ที่คุณแล้วไปนะคะ ด้านล่างนะคะ เขาก็จะเขียนนะคะว่าเนี่ยค่ะ ในครั้งแรกนะคะ ต้องใช้ภายในวันที่ 5 พฤศจิกา เพราะวันนี้นะคะ ฉมัยนะลงตั้งแต่วันแรกนะคะ เขาก็ได้บอกแล้วด้วยว่าเนี่ย ถ้าเราไม่ใช้ก็จะถูกตัดสิทธิ์นะคะ แล้วก็จะมีประวัติการใช้สิทธิ์นะคะ ก็คือให้เราคลิกไปดูได้นะ แต่ก็คือเนี่ยค่ะ แต่ว่าของเราเนี่ยยังไม่ได้ใช้เลยนะคะ ก็เลยยังไม่มี ต่อไปถ้าเราไม่รู้ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถที่จะหาร้านค้าในโครงการได้นะคะ เป็นอันเดียวกันเลยค่ะ ถ้าสมมติเราไม่เข้าด้านล่างที่ฉมัยแนะนำตัวนั้นนะคะ เราสามารถเข้าตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ ได้หลายจุดเลยทีเดียวนะ โอเคค่ะ นั้นเดี๋ยวเมื่อเราได้ร้านค้านะคะ ที่เข้าร่วมแล้วนะคะ เราจะไปใช้กันให้ดูนะคะว่าเราจะใช้ยังไงกันบ้างค่ะ ปิ๊กก็มาร้านที่เข้าร่วมรายการอยู่ในรายชื่อของร้านที่ร่วมรายการแล้วนะคะ เดี๋ยวปิ๊กจะลองเข้าไปดูนะว่าเขาร่วมจริงหรือเปล่า แล้วก็คือใช้สิทธิ์ยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะ
มาแล้วนะคะ เครื่องดื่มแล้วก็ขนมปังที่เราสั่งนะคะ 2 ตัวนี้ก็ราคา 80 บาทนะคะ ราคาปกตินะคะ แล้วก็ฉมัยก็ได้สั่งกลับบ้านไปแก้วหนึ่งอีก 40 บาทนะคะ วันนี้นะคะฉมัยก็มาใช้สิทธิ์ราคาปกติอยู่ที่ 120 บาทนะคะ เมื่อเราจะจ่ายเงินนะคะ ให้เราไปที่หน้าแอป คนละครึ่งนะคะของเป๋าตังนะคะ แล้วทางร้านนะคะ เขาก็จะให้เราสแกน QR code นะคะ ที่เขาจะคีย์ราคา 120 บาทมาให้เรานะคะ แต่เราก็จะจ่ายแค่ 60 บาทนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่พิน 6 หลักนะคะ ไป ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ วันนี้ฉมัยก็ใช้เงินนะคะ กับโครงการคนละครึ่งไป 60 บาทค่ะ โอเคนะคะ เราย้อนกลับที่หน้า G Wallet ของเราหน้าแรกนะคะ เห็นไหมคะว่ายอดเงินของเราตอนแรกมี 110 บาทนะคะ เมื่อใช้ไป 60 บาท ยอดเงินตัวด้านบน Wallet ของเราก็จะลดนะคะ ถ้าเราจะเติมเพิ่มไป ถ้าเราต้องการใช้สิทธิ์เพิ่ม เราก็เติมเข้าไปเพิ่ม ตามวิธีเดิมที่ฉมัยบอกได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ใช้เพิ่มอะไร เราก็ใช้ที่เหลือก็ได้นะคะ ในส่วนของคนละครึ่งนะคะ ในหน้าของคนละครึ่งนะคะ ด้านบนที่เป็นยอดสะสมของเราจะลดลงไป 60 บาทนะคะ และยอดคงเหลือต่อวันของเราตอนนี้นะคะ จะเหลืออยู่ที่ 90 บาทนะคะ เราก็จะดูประวัติการใช้สิทธิ์ได้ว่า เราใช้สิทธิ์ไปเท่าไหร่นะคะ อย่าง ตอนนี้นะคะเราก็สามารถดูย้อนหลังได้นะคะ ว่าเดือนตุลานี้เราใช้สิทธิ์คนละครึ่งไปที่ 60 บาทนะคะ เป็นรีวิวแค่นี้นะคะ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็มาสอบถามได้นะคะที่เมนต์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ และคิดว่าเป็นประโยชน์นะคะ ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องCHAMAI Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ